เพื่อนๆอันนี้ที่เกมเรื่องเกมรถนะ Hi everyone please subscribe and follow me ครับ my video enjoy วันนี้อาทิตย์จะมาอัดรถสปอร์ตด่านหิมะตามคอของชินวัตรหม่องสนธิมาดูกันกับคนไทยไฟแรงนะครับ ประมาณนี้เนาะอาจจะอัดที่สองอันนะครับ Today I'm gonna play a sport car in the winter let's see นะครับแล้วขอต้อนรับผู้ติดตามใหม่ E R T เจอรี่นะครับ ทอมแอนเจอรี่ว้าวโทษทีนะครับผมพูดผิดนะครับ E R I นะครับเจอรี่นะครับทอมแอนเจอไทยสปีดี้บอกว่าคลิปนี้เป็นวันเกิดของเขาเมื่อสามเดือนที่แล้ว Happy Birthday ย้อนหลังนะครับ <laughs> แล้วก็ผมมีอะไรผมมีเรื่องเศร้าๆที่จะมาบอกทุกคนนะครับผมโดนขับไล่ออกจากกลุ่มหมาหมาลินจาบ้าบออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็แค่แกล้งเขาเล่นนะครับนั่นแหละโดนขับไล่ออกจากกลุ่มว้าวแต่ผมก็ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นกับเขาหรอกถ้าเกิดผมที่จริงผมไม่ได้โทรคุยหรอกนะจะมีคนโทรคุยก่อนผมเขาขับไล่ผมแล้วเขาก็แล้วเขาก็ลบชื่อผมแต่ก็ช่างมันเขาเตะผมออกจากกลุ่มซึ่งพีรวิทย์ที่เป็น ไม่อยากจะพูดนะครับพีรวิทย์ที่เป็นคู่บัดดี้ของผมยังไม่ต้อนรับเลยเขาผมก็แค่แกล้งเล่นเข้าใจไหมแกล้งเล่นผมไม่ได้ทำอะไรมากนะก็แค่เอาปืนใหญ่ไปยิงเขาแต่ก็ไม่โดนหรอกก็แค่ไปเยี่ยมบ้านเขาแล้วเขาก็แบนผมแล้วก็แบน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 แล้วว่าแล้วก็แบนแล้วก็แบนแล้วก็ด่าว่าโลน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 นูบนูบโลนลูบนูบนูบนูบโลนโลนโลนผมก็แค่จุดระเบิดใส่เขาเฉยๆรอบเดียวนะครับรอบเดียวฟังไว้ดีๆว่ารอบเดียวนั่นแหละแล้วแล้วแล้วเพื่อนผมก็เอาที่วาร์ปมาเดินผมแบบสามสี่รอบจนผมตายนะครับนั่นแหละแล้วแถมเขาก็ยังเอาปืนใหญ่ยิงอัดหน้าผมด้วยแล้วผมก็ตายนะครับสามสี่รอบเลยแต่เขาไม่ตายสักรอบหนึ่งนะผมก็แค่ยิงผมก็แค่แกล้งเล่นแค่แค่จุดระเบิดนะเอมันจะมีระเบิดสีแดงในเกมนะผมก็แค่จุดระเบิดครั้งเดียวเองนะตุ่มแล้วเขาก็กระแล้วเขาก็บินก็เกือบตายนี่แหละน่าจะตายด้วยมั้งแต่มันก็แค่เกิดมันก็เกิดใหม่ได้มันไม่ได้เกิดใหม่ไม่ได้ไงแล้วเพื่อนของเขาก็เอาคือผมก็มีที่วาร์ปแหละแต่ไม่อยากสู้นะเพื่อนตัวเอง ผมก็คิดว่าเขาแกล้งเล่นเหมือนกัน แต่มันเริ่มหนักละ เพราะเขาทำโคตรหลายรอบด้วย แล้วก็เอาอย่างนู้นอย่างนี้มา อย่างนั้นมายิงผมจนตายหลายรอบ ผมก็เลยไปอยู่สีดำแล้วเขาก็บอกแฮ่แฮ่แฮ่มันคือคำนะ นั่นแหละ แล้วก็รู้ ผมแล้วอย่างชอบเลย ชอบเพื่อนแบบนี้เลย ว้าว ผม ผมแค่จุดระเบิดสีแดงรอบเดียวนะ ผมก็แค่อยากรู้ว่ามันจะบินหรือเปล่า แต่ผมก็แกล้งเขาหลายรอบเลยแหละ แต่คน แต่คนที่ทำไม่ใช่คนที่ผมแกล้งนะ อีกคนนึง ไม่ระบุชื่อนะครับ เดี๋ยวชื่อมันได้ นั่นแหละครับ sad ending sad ending นะครับ นั่นแหละ แล้วก็มี แล้วก็มีคนที่เขาชื่อว่าโนโน นะ ตอนแรกเขาก็เอาปืนใหญ่มายิงผมนี่แหละ เป็นร้อยร้อยลูกเลย ยิงอัดบ้านผมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะ รู้ไหม ถือว่าผมมีเรืออย่างที่คุณผู้ชมบอก มีเรืออันใหญ่หลวงนะ มันก็ทำอะไรไม่ได้กับไอ้รถถังบ้านนั่น เพื่อนสู้กับเพื่อน ว้าว เขายิงผมเจ็ดแปดรอบผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะ แต่ผมก็บอกแฮ่แฮ่รูอะไรของผมนี่แหละ แต่ผมก็ไม่ได้ยิงเขาตายนะ น่าจะตายรอบหนึ่งไหม น่าจะตายรอบหนึ่ง แล้วเขาก็กั้นบาเรีย โคตรโกงเลย เบื่อคนประเภทนี้ เพื่อน เป็นเพื่อนที่สนิท อืม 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 เมื่อผม อ่ะ ผมไม่ได้ ผมไม่เรียกว่าแกล้งดีกว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมทำครั้งเดียวอ่ะ อืม ไม่ต้องเรียกว่าแกล้งนะครับ ทำครั้งเดียว เรียกว่าหยอกดีกว่า อืม นั่นแหละ แล้วเขาก็ฆ่าผมหลายต่อหลายครั้ง จนผมรู้สึกรำคาญ แล้วก็บอกว่าบาย ก็คือออกจากเกมนั่นแหละ แล้วพอผมพูดว่าบายปุ๊บผมออกจากเกมปุ๊บ ผมไปดู ด้วยคนที่เขาชื่อว่าเพนแล้วก็อิง เพนอิง แล้วก็ แล้วก็ ที ไอ จี จี อี อาร์ สี่สองสี่ห้า unfriend ผมไปสามคนเลย ว้าว ว้าว สี่คนมั้งผมจำไม่ได้ละ แล้วเพื่อนผมที่เขาชื่อว่าโนก็ unfriend ผมไปด้วย ว้าว ผมไม่ได้ทำบ้าอะไรให้เขาเลยนะครับ ไอคนที่มันชื่อว่าโน ไม่ได้ทำบ้าอะไรให้มันเลย แล้วมันก็มาฆ่าผมตาย แล้วมัน แล้วเพื่อนของผมมันก็โกง คือ คือมันสามารถเปิดบาเรียได้แล้วผมก็ แล้ว แล้วคนอื่นเขาก็จะเข้าไม่ได้ใช่ไหม ผมกำลังจะยิงใช่ไหม ก็คือยิงแบบ คือยิงไม่โดนอะ เอาง่ายๆ คือผมยิงแบบโคตรกากอะ คือยิงไม่โดนนะครับนั่นแหละ ตอนแรกจะยิงแหละแต่ว่าเขาแบนผมซะก่อนนะผมก็เลยตายเลยผมก็เลยออกจากเซิร์ฟนะ แล้วเขาก็ unfriend ผมแล้วก็พร้อมกับเตะเตะกลุ่มผมออกจากหมาบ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 า นะครับโอเคต่อนี่เกมรถ แต่สุดท้ายไปช่วยๆเล่นสักคนจะไปถึงสามเลยซับครับ อาจจะเล่นไม่เก่งเนาะ พูดแล้วก็เศร้า ว้าวเพื่อนสนิทเลยนะน่ะ ที่ลบเพื่อน ชื่อผม เพื่อนสนิทเลย เพื่อนสนิท แล้วก็เพื่อนสนิท แล้วก็เพื่อนสนิท แต่เขาไม่ได้ลบไลน์นะเขารู้ไงผมเป็น buddy กับเขานะครับผมสามารถแจ้งครูได้ตลอดเวลาว่าพีรวิทย์เขาแอบเล่นเกมในเวลาเรียนพีรวิทย์เขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นปิดกล้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นถ้าเกิดผมบอกอะ นั่นแหละ แต่เขา ผมก็รู้แหละว่าเขาเคยแอบเล่นเกมในนั้นนะแต่ผมก็ยังไม่ได้บอก มันก็นานแล้วแหละ เดี๋ยวเขาก็อ้างครูอีกนะว่ามันนานแล้ว ผมเคยเห็นเขาเล่นอยู่ในเกมด้วยอ๋ออันนี้พูดเรื่องจริงนะแต่ผมก็ไม่ได้ฟ้องนะ เขาก็ทำการบ้าน งานค้างโคตรเยอะเลย ก็ตามอยู่นะ อ้อเย่ รถสปอร์ตก็ดีนะครับเพราะมันไวดีแต่ว่าน้ำมันมันหมด ไวเกินนั่นแหละครับคำนั้นเลย ไวเกิน เล่นอะไรกันดีครับ ผมรู้สึกเบื่อด่านหิมะนะครับเพราะเล่นบ่อยเกิน อะไรวะเนี่ย เจ บูสตาบูสตาเปียงกบีตาลัดบูสตามิสเก มุสจามิสจามิสกิเมา อุปกรณ์นี้จะได้หรือเปล่า เพนนะก็เกือบเป็นเพื่อนสนิทเลยนะเป็นเพื่อนคนใหม่ของผมเมื่อวานเลยก็ว่าได้ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขานะ No friend ว้าว no เพื่อนสนิท คิดว่าโกงไหม ที่เขาปิดบาเรียใส่ผมแล้วผมก็ตุย ว้าว คนที่เขาชื่อว่า เอ็ก เอ รถไวยัง โดนกระหน่ำ เดี๋ยวมอไซค์คันนั้นก็ตายนะ ผมว่าแล้ว ไม่ตายเฉยเลย เฮ้ยโหดเกินนี่มอไซค์คันนั้นเนาะ จาม นะครับท่านผู้ชม มันก็ดีนะ มอไซค์กับรถสปอร์ต โหลดเกม Roblox ได้ด้วยนะครับ แล้วก็โหลดเกมรถนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันไม่เก็บน้ำมันนะ โอเค คนหนึ่งตายแล้วสวย ดีนะมีคนตายนั่นน่ะ ไม่งั้นผมไม่ได้ตังค์สักบาทเลยโอ้ พูดแล้วก็ เรื่องนี้กันนะครับคุณผู้ชมนะ quest quest ส่วนรวมนะครับ ไม่ใช่อันใหม่นะ อันเก่าเด้อ อันนี้ครับผมไม่ได้ลองกับรถสปอร์ตเลย เออเคยลองอยู่ โดนกระหน่ำ ว่ามันโลเฮแอมไม่สีโดนกระหน่ำ ด่านนี้ต้องใช้กับมอไซค์ ผมสันนิษฐานได้เลย เบื่อ เบื่อนะครับ ไม่มีเพื่อนเลย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขา So live in somewhere I know somebody will get you. What about me? What about me? What about me? Together. What about me? Forever. โดนกระหน่ำอยากกันโลเฮอาเมสีโดนกัน สอดมสอดมแค่นะกับเอบีช่วยเหียนะไม่ก็สับสา โดนกระหน่ำแล้วกันโลเฮ ปากมาแล้ว crazy crazy ชัวมันโซดาชิปปี้ชิปปี้ Why in the world are funny I'm in the morning crazy crazy Jordan so untrippy trippy นะครับ แล้วผมก็เศร้ามากๆ เศร้าจน แล้วก็เข้ากลุ่มก๊อกกี้ แอล ดี ได้นะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ค่อยมีอารมณ์อยากอัดสักเท่าไหร่ล้อเล่นล้อเล่น ผมอาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะครับ เมื่อคุณเสียเพื่อนสนิท ไม่ได้เสียหรอกครับ แต่โดน unfriend ไป Best friend forever ใครที่ได้ Roblox นะครับ ผมจะแจกโค้ดลับจาก Pet Simulator แรแคทจบ ว้าว เข้ากลุ่มก๊อกกี้ แอล ดี ได้นะครับ ต้องหนึ่งพันสายฟ้าไม่ก็เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ อ๋อ ต้องหนึ่งพันสายฟ้านะครับท่านผู้ชมนะ ผมไม่รู้จะอ่านอะไร ไม่รู้จะเล่นอะไรดีไม่ได้รู้ ผมพูดผิดนะครับ พูดว่าไม่รู้จะอ่านอะไรเฉยเลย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 โอ้ อะไรวะเนี่ย ช่วยไม่ได้ปวดชิปปิชิปที่ I the morning chippy chippy On the bottom funny I was a card crazy crazy sure when the children chippy chippy ไม่ได้ปวดชิปปี้ชิปปี้ โอ้นแต่ปวด ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องการเฟรน ทำไม ทำไมฮ่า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  ผมมันไม่ดีพอเหรอฟุก อะไรครับ เฮ้ยกูพี่โกไปโอยแต่ลำวง คนอื่นบอทกดหรือเปล่าเขากดได้ตลอดเลยบางคนอ่ะผมกดไม่ได้ ผมบางทีก็กดไม่ได้บางทีก็กดได้ รู้สึกช้าแฮะ Cause I'm on cause I'm funny, as people, yeah, it's small, and I'm more in a pretty, the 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 บิมบาราบังวิเม ปาติปาติรุไซแต่ลูกูอิมปันนิตปันสกู รีมิกซ์ โอเคเพื่อนๆในเดียไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครได้ตามช่องรีเพย์ด้วยครับโอเคบ๊ายบายเอ้ยลืมเลยครับ แล้วก็ไถสปีดี้บอกว่าคลิปนี้เป็นวันเกิดของเขาเมื่อสามเดือนที่แล้วก็ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับนั่นแหละ ด้วยครับบ๊ายบาย subscribe ไม่ช่วยเลย sub กดติดตามไปถึงสามล้าน sub ครับ